สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องซี่ตามต่อแนวทางลาวพัฒนาครับผมลาวพัฒนาครับงวดวันที่หกมีนาคมหกสิบเจ็ดเด้อครับผมครับลาวพัฒนาครับในคลิปนี้ก็จะประกอบด้วยลาวพัฒนาพี่ประกายครับ ลาวพัฒนาพี่พรครับผมครับ ลาวพัฒนาเจ๊ปูเมืองอุบลครับผมที่เป็นเลขเด่นแล้วก็ลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับพี่น้อง เป็นเลขเด่นคือกันครับในคลิปนี้เดี๋ยวพี่น้องที่จะได้เห็นข้อมูลบ่ว่าจะเป็นงวดว่างหันเด้อครับผมเปรียบเทียบเบิ้ง ครับแต่ละสำนักครับผม ซึ่งคลิปก้อนหน้านี้ครับผม แนวทางลาวพัฒนากับเป็นคลิปร่วมเซียนคือกันครับพี่น้องเนาะ นำเชียร์พารวยก็จะแยกไว้อย่างหน่อยก็ประมาณคลิปละสี่สำนักเด้อครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี จะ บ่ได้ งงกับข้อมูลครับพี่น้องเนาะถ้า บรรจุไปในคลิปหนึ่งแปดเก้าเซียนครับเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี จะ สับสนครับผมก็เลยแยกแบ่งเทละสามสี่เซียนครับผมต่อคลิป ครับเพราะว่ากับมีเซียนหลายท่านเพิ่นกัน มีแนวทางลาวพัฒนาเด็ดๆครับผมเพิ่นอยาก มาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อได้โชคได้ลาภครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาสี่สำนักครับผม นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายครับผมพี่พรเจ๊ปูเมืองอุบลครับ แล้วก็ เอฟ ซี ใจดีครับผมส่งแนวทางเด่นเดินดีให้ครับผม เอาครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันได้ครับผมแนวทางตัวเลขสี่สำนัก เพื่อเป็นข้อมูลเด้อครับผมเพื่อเป็นข้อมูลครับในงวดวันที่หกมีนาคมหกสิบเจ็ดนี่แหละครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนาพี่ประกายครับผม งวดว่างหันเพิ่น วิ่งบนหนึ่งกับหกเนาะครับผมเน้นไปที่หนึ่งครับเลขออกหนึ่งห้า แล้วก็เลขหลักร้อยหรือว่าเลขหน่วยล่างเพิ่นมีเก้าด้วยครับผม ครับ นี่นะครับพี่น้อง เข้าหลักร้อยและเข้าหนึ่งครับ จับคู่เฉียดไปครับพี่น้องเนาะหกเก้า ครับผม เลขออกหาเก้า เอา ในงวดวันที่หกมีนาคมหกสิบเจ็ดครับผมลาวพัฒนาพี่ประกายครับ เลขไทยเพิ่นประมาณจักสองสามหมื่นได้ครับผมครับผม วิ่งบนศูนย์กับห้าครับเน้นไปที่ศูนย์ เด่นสิบหน่วย เจ็ดกับแปดครับ สองตัวบน ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แปดห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์ครับผมเลขเบิ้ล ครับ กลับมาที่เลขสามตัวครับผม สามตัวบนพี่ประกาย เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปดเน้นไปที่เก้าศูนย์เจ็ด หลักร้อยเก้ากับศูนย์ครับผมเน้นไปที่เก้าครับ หลักร้อยได้ตัวเดิมเด้อครับผม ก็คือเก้าครับพี่น้องเนาะตัวเน้น ตัวร่องก็จะเป็นศูนย์ครับ มาที่ลาวพัฒนาพี่พรงวหันเข้าเด่นล่างครับผมห้า เนี่ยครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ทดลองสูตรนี้เบิ้งครับผมว่าหันเพิ่นว่าเข่าอยู่ครับพี่น้อง ครับ สูตรสองตัวนี่ ครับพี่พรลาวพัฒนาหกมีนาคมหกสิบเจ็ด วิ่งบนล่าง หกกับเก้าครับผม ครับ สองตัวบนล่าง หกเก้าเก้าสาม เก้าสอง หกสามหกสองเจ็ดเก้า กัน ศูนย์หกและเก้าศูนย์ครับผม หลักร้อยมีเก้ากับศูนย์ครับซึ่งไปชนกับ พี่ประกายเลยครับผมหลักร้อยพี่ประกายก็ได้เก้ากับศูนย์ ครับหลักหน่วยอ่าหลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างนี่เด้อครับผม ครับถ้าสูตรเพิ่นแม่นครับพี่น้องเนาะ เด่นเลขให้ติดท้ายเก้ากับศูนย์ไว้ครับผมครับ เลขติดล่างเก้าศูนย์หนึ่งครับผมเก้าศูนย์หนึ่ง เลขติดล่าง นี่แหละครับผม หลักร้อยชนกันกับพี่ประกายเก้ากับศูนย์ เจ๊ปูเมืองอุบลครับพี่น้องว่าว่าหันเพิ่นกับเขาสูตรสองตัวเด่นเก้าครับ วันนี้เพิ่นให้สูตรเดียวได้ครับผม ครับ เด่นบนล่างเจ๊ปูครับผมลาวพัฒนา หกเจ็ดแปดครับต้องมีให้เห็นครับพี่น้องหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด นี่ครับผม แล้วก็ ลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับงวดว่างหันเพิ่นเขาเท่า ที่ห้าครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่าง เพิ่นให้สี่ห้าหก เลขออกหนึ่งห้าและ ห้าเก้าครับ งวดนี้ได้ตัวเดิมครับผม ลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ หกมีนาคมหกสิบเจ็ด เด่นบนล่างสี่ห้าหกครับผม เด่นบนล่างสี่ห้าหก นี่แหละครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เป็นข้อมูลเด้อครับผมครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ้งอันนี้ครับผมบัดนี้ อันนี้ของ เอฟ ซี ส่งให้ครับผม นี่เนาะครับ ว่าบางหันเพิ่นให้สี่กับห้า เพื่อมาคล้องเก่าครับผม ถ้าเบิ้งใส่กับพี่ประกายเนาะพี่น้องเนาะ จะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม พี่ประกายเด่นหนึ่งครับผม เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ก็มีห้าครับพี่น้องเนาะ หลักลอยก็เป็นเก่าอีกครับผมหลักหน่วยล่าง สี่ห้าหกครับ จับคู่หนึ่งห้ากับห้าเก้าได้ ถ้าเป็นงวดนี้แหละครับผม งวดนี้เลขคนชนหากันครับผม ครับ แต่ว่าก็เป็นไปได้คือเก่าครับพี่น้องเนาะ ถ้าเอาจุดนี้มาประกบกับสี่ห้าหกครับผม ศูนย์ถ้าศูนย์มากก็จะเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเลยนะครับพี่น้อง หามากก็จะเป็นหาสี่หาห้าหาหกครับ หรือว่ามาจับกับข้างล่างนี้นํครับผม สี่เก้า ครับพี่น้องเนาะสี่ศูนย์ครับ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งไปนำกัน ครับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา เอาครับพี่น้องครับผมครับ แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่หกมีนาคมหกสิบเจ็ดครับผมครับมื้อนี้ นำเชียร์พารวยกะนำเสนอมาครับตั้งแต่มื้อเช้าครับผมช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงก็จะเป็นเลขของพ่อแสวงครับผมครับเลขของพ่อชนิน ครับไล่เลี่ยงมา เลขของพ่อบางพีครับคนภูเขาเป็นอยู่ในคลิปร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะคลิปก่อนหน้านี้ ครับ แล้วก็มา คลิปล่าสุดครับผมพี่ประกาย ครับพี่พรเจ๊ปูแล้วก็เด่นเดินดีครับพี่น้องเป็นคลิปล่าสุด นี่แหละครับพี่น้องครับผมครับพอจะเล่นสินกันลงไปแต่เมื่อวานนะเด้อครับพี่น้อง ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ หกมีนาคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ